นี่เพิ่นกองแล้วได้สองกองละ กองที่สามกำลังขึ้นบักย่างคัก นี่กองที่หนึ่ง อืม พูนทั้งพูนก็แล่นมาใส่รถปิกอัพ พูน <laughs> แล้วแต่สิใส่กันว่ากองที่สอง นี่กองที่สามนี่ กองที่สามกำลังเอาขึ้น เพิ่นเอามาลงไว้บ่ทันขึ้นกองมื้อนี้ ไงลงไงลงอย่างเดียวซะก่อนว่าซั่นว่า เพราะว่ามันเมื่อยต้องเอาทีละขั้นตอน มื้อหลัง มื้อนี้ก็ขนไปอีกรถหนึ่งคือสองรถขนลงขนลงถิ่มไว้ซะก่อน เวลาขึ้นกองก็ได้มาตักขึ้นผู้หนึ่ง ขึ้นเหยียบเลยนะความหมาย นี่ นี่เอาลงซะไว้ข้างๆกองซะก่อนว่าเถอะ เพราะตอนขึ้นกองกับแบบเดียวกันคนหนึ่งขึ้นถึงเครื่องนี้ คนหนึ่งก็เสียบง่ายขึ้นให้ว่าเนาะเสียบขึ้น แล้วก็เหยียบเสียบขึ้นคือเอาขึ้นรถแล้ววะแต่ว่าแห่ง เอาขึ้นกองนี่เหยียบคักก็กัน อืมมันสิง่ายลง เอาลงง่ายก็กัน เฮ็ดสองขั้นตอนเลยมันเมื่อยว่าซั่น มันสิเป็นตับเป็นตับอยู่ดอกมันมัน มันง่ายลงง่าย ขับมาเลยไถมาเลย บึ๊บนั่นแหละ อ่าใช่ป่ะ ง่ายได้หลายก็ลงหลายใช่ป่ะ เอิด เอิดเอิดบึ๊บนั่นลงไปเลยทั้งสนานั่นข้าวเดียวลงนั่นข้าวเดียว เออ นี่เอาลงไปสิสะก้อนนี่ นี่เพิ่นกองไว้หัวให้ปลายหน้าอยู่ ข้างหัวข้างสวนเพิ่นจังซี่ เอาไว้ใส่ประโยชน์นี่ลงมาเอาไปให้งัวให้ควายก็ง่ายมีทางลงมาแม่นบ่ เอาไว้ปก หอมปกพริกก็ง่ายนี่สวนก็อยู่นี่เลยนี่ สวนหอม สวนพริกมันเนาะอยู่ข้างซ้าเลย นี่แหละวิถีชีวิตชาวนาชาวสวน วนเวียนเป็นวงจรอยู่จังซี่ละ อ้าวง่ายลงอีก <coughs> ง่ายลงอีกบึ๊บ เป็นแผง บึ๊บนาน <laughs> ถอยออกอีกมันตันมาเถอะมันตันมันง่ายบ่ใครลงถอยออกอีก เออบึ๊บเออมันสิได้ลงง่ายๆอ๋อความหมาย มันจังบ่ตันไว้ หนึ่งสองสามประมาณห้าหกเทื่อกับมาเริ่มตัวที่หกเจ็ดเทื่อเออเอามาตันเทื่อแผง เอาง่ายลงไป ง่ายลงไป ปึ๊บเมิด นั่นเห็นว่าเหลือน้อยเดียวละ <laughs> เออ อ่าสวัสดีละสวัสดีครับ การกองเฟื่องบ่ทันได้กองหรอกว่า การขนเฟื่อง